สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ฮะ กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนา วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด นะครับ ก่อนที่ท่านจะเข้ามาดูมาชม มาร่วมวิเคราะห์แนวทางเลขธูปบารมีพ่อแก่ ท่านช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดหนึ่งนะครับ ถือเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ผมนำเสนอคลิปต่างๆ ท่านก็ให้กำลังใจผม โดยการกดไลค์ผมดูโฆษณาให้ผมสักนิดนะครับ เดี๋ยวเราดูเลขธูปเช็คเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม หกแปด ก่อนนะครับ ว่าเลขธูปพ่อแก่เมื่อวันพุธเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เลขธูปพ่อแก่เมื่อวันพุธที่ สิบเก้า มีนาคม หกแปด นะครับ เลขธูปออกมาเป็น แปดสามสอง ผมก็จัดชุดนำเสนอให้เป็น แปดสาม แปดสอง แล้วก็ สามสอง แล้วก็มองเป็นเลขตัวแทน แปด กับ สาม ตัวเดียวกัน สอง กับ ห้า ตัวเดียวกัน ก็จัดชุดเป็น แปดห้า กับ สามห้า ผลสรุปลาวพัฒนาออก หนึ่งหกสี่ ล่าง สามหนึ่ง เลขธูปเข้าแต่เป็นเลขเด่นนะฮะสามมาล่าง ส่วนจัดชุดออกมาเนี่ยไม่มานะครับ ไม่มา แต่วันนี้ท่านเห็นเลขธูปวันนี้ วันศุกร์วันพระด้วย เห็นเลขเป็นเลขตัวไหนบ้าง ก็ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปให้ดูด้วยนะครับ แบ่งปันกันถือว่าแบ่งปันกัน สายตาและโชคลาภแต่ละคนไม่เหมือนกัน ท่านเห็นเป็นยังไง มองวิเคราะห์แล้วน่าจะเป็นเลขนั้นเลขนี้ก็คอมเมนต์มาเลยครับ เลขตัวแรกที่ผมมองเห็นนะครับ ผมมองว่าเป็นเก้า ท่านเห็นเหมือนผมหรือเปล่า เป็นเก้าหรือเห็นต่างจากผมไหมครับ เพราะว่าดูลักษณะการไหม้ของธูปยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ อยู่ที่มุมมองนะครับ ตัวแรกผมว่าน่าจะเป็นเก้า มีหลายๆท่านถามว่าบูชาพ่อแก่แล้วเนี่ยท่านโดดเด่นเรื่องไหนที่สุด ผมขอชี้แจงแบบนี้นะครับพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีนารอดเนี่ยท่านโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยมที่สุดเลยนะครับ เมตตามหานิยมเนี่ยโดดเด่นมากๆ ศิลปินหลายๆแขนงในประเทศไทยเนี่ยบูชาท่านเกือบทั้งนั้นนะฮะ เกือบทั้งนั้นเลย ไปไหนให้คนรักใคร่เมตตาสงสารเอ็นดู พร้อมอุปถัมภ์ค้ำจุน เกื้อกูลเกื้อหนุน นั่นคือความโดดเด่นพุทธคุณของพ่อแก่นะครับผมบูชามาเกือบยี่สิบปีเนี่ยผมมั่นใจมั่นใจจริงๆเพราะหลายเรื่องราวเกิดขึ้นกับผมเองนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะได้เหรียญพ่อแก่ไว้บูชาบ้างก็ทักไลน์มาหาผมนะครับ ทักไลน์มาหาผมเลยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับฟรีค่าจัดส่งแล้วเหรียญพ่อแก่ผมเนี่ยผ่านการปลุกเสกเรียบร้อยโดยพ่อแม่ครูอาจารย์ของกระผมนะครับ ท่านพระครูสังฆรักษ์สงัดพระธรรมโม เจ้าวาดวัดทุ่งรีตำบลทับหลวงอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม ท่านเมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกให้เน้นเรื่องนี้ ยิ่งขึ้นเลยนะครับ อยากสัมผัสดูอยากพิสูจน์ดูก็ลองดูนะครับทักไลน์มาหาผมบูชาหนึ่งเหรียญสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเหรียญเหลือน้อยแล้วนะครับท่านต้องโอนเงินก่อนส่งสลิปการโอนส่งที่อยู่บวกเบอร์โทรเพื่อที่ผมจะลงหน้ากล่องพัสดุ ไม่เกินวันสองวันหรือถ้าไกลมากก็ สามสี่ วันถึงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งโดยไปรษณีย์ไทยอันนี้การันตีนะครับ ถึงมือท่านแน่นอน เอ่อพัสดุไม่มีหล่นหายเด็ดขาด หากท่านอยากพิสูจน์อยากดูว่าพุทธคุณพ่อแก่โดดเด่นเหมือนที่ผมว่าหรือเปล่าก็ลองบูชาสักเหรียญนะครับ เลขธูปตัวที่สองเป็นเลขอะไรผมมองดูสักนิดหนึ่งนะครับโอ้ไม่ไม่หมดด้วย ท่านมองเห็นเป็นเลขอะไรบ้างครับ ตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ย เห็นเป็นเลขอะไรคอมเมนต์ด้านล่างคลิปให้อ่านให้ดูด้วยนะครับ ลักษณะธูปไหม้ไม่หมดไม่ชัดนะครับ ตัวเลขตัวที่สามปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับบนเลขธูปพ่อแก่ ผมรู้สึกมองว่าวันนี้การไหม้ของธูปไม่ค่อยจะหมดเท่าไหร่นะฮะ ความชัดเจนในตัวเลขผมว่าดู ลางๆส่วนท่านที่เห็นเป็นเลขอะไรบ้างในมุมของท่านในโชคลาภของท่านเนี่ยอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปให้ได้อ่านกันบ้างนะครับว่าท่านเห็นเป็นเลขอะไร แล้วน่าจะจับคู่กันแบบไหน ถือว่าแชร์แบ่งปันกันนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยผมจะสรุปในมุมของผมนะต้องบอกว่าผมจะสรุปในมุมผมให้ท่านได้ดูว่าเลขธูปที่ผมเห็นเป็นยังไงแล้วเลขตัวแทนเนี่ยที่จะจับคู่ มีกี่ชุด ท่านดูแล้วสมควรจะเอาไปใช้งานหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปนะครับวิเคราะห์ร่วมกัน เหมือนจะเป็นเลขเก้า ไหมครับผมเห็นเป็นอย่างนั้นนะ แต่ลักษณะ เส้นเลขเก้าที่เป็นข้างล่างเนี่ยไม่ชัด หรืออาจจะเป็นเลขศูนย์ ในมุมที่ผมดูอยู่นะครับ คงจะไม่หมดแค่นี้แหละครับดูแล้วนะธูปคงจะไม่หมดเพียงเท่านี้แหละ เพียงแต่ว่า ตั้งแต่จุดธูปขอพรบารมีพ่อแก่มามีครั้งนี้แหละ ที่ผมมองว่า ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ท่านเห็นว่าชัดเจนหรือเปล่า แต่ยังไงก็ตามไม่ว่าท่านจะมองเห็นเป็นตัวเลขอะไรก็ก็ตามนะครับผมปรารถนาให้ท่านมีทรัพย์รับโชคก็แล้วกันนะครับ พิจารณาดูนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล ผมเชื่อของผมผมจึงนำเสนอความเชื่อผมให้ท่านได้พิจารณานะครับ สรุปตัวเลขในธูปที่จุดขอพรบารมีจากพ่อแก่นะครับผมมองเห็นเป็นเก้า แปด เก้า ผมจัดชุดให้ท่านได้ดูแบบนี้นะครับ จัดให้ดูว่าเป็นเก้า แปด เก้า เก้า และแปด แปดครับ แล้วก็จัดเป็นเลขตัวแทนเลขเหมือนนะฮะ เลขธูปเก้า แปด เก้าจัดชุดเป็น เก้า แปด เก้า เก้าและแปด แปด ส่วนเลขตัวแทนเนี่ยเก้ากับหกเนี่ยตัวเดียวกัน แปดกับสามก็ตัวเดียวกันก็จัดชุดมาเป็นเก้า สาม เก้า หก หก แปด หก สาม และแปด สามครับ บทสรุปเลขธูปที่ผมนำเสนอต่อท่านก็พิจารณาดูนะครับชอบก็เอาไปใช้งาน ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคด้วยนะครับ อย่าเจ็บอย่าจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ